นี่มาช่วยกันด้วยค่ะ สวัสดีจ้า มาทำบุญใส่บาตรวัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วยกันล้างถ้วยล้างชามเช็ดถ้วยเช็ดชามนะคะ มานะคะมาร่วมกันทำบุญด้วยกันค่ะ ได้อยู่ไหมคะคุณแม่คะ
ถ้าจะอยู่เล่นมันก็ลูกมันบ่แม่นอยู่บ้านเฮาเด้
บรรยากาศค่ะเช็ดถ้วยเช็ดชามค่ะ
ที่นี่มันอยู่วัดเด้
บรรยากาศ มาช่วยกันเช็ดถ้วยเช็ดชามด้วยค่ะ เอาบุญไปด้วยกันจ้า อยู่วัดหรดีนะคะตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ มานะคะ มาร่วมกันทำบุญไปด้วยกันด้วยค่ะเด้อเช็ดถ้วยเช็ดชามไปเป็นเทพธิดาด้วยกันไปเป็นเทพบุตรน้ำกันด้วยค่ะเด้อมานะจ๊ะ มาร่วมกันทำบุญทำทานด้วยค่ะ มานะคะ ค่ะเห็นว่าค่ะ เอาบุญนะคะ เอาบุญ เอาบุญค่ะ เพื่อนบอกมาเอาบุญนะจ๊ะเด้อ เห็นบนทุกคนเด้อค่ะเด้อเอาคุณแม่เด้อค่ะ เอาบุญนะคะ เอาบุญจ้า คุณแม่ฝั่งนี้ก็มาเอาบุญค่ะ เทพธิดามีแต่คนสวยๆนะคะ มาไปเป็นเทพธิดาด้วยกันนะคะ วันนี้เทพธิดาค่ะ มาทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วก็ต้องช่วยกันล้างถ้วยชามนะคะ อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะจ๊ะ อยู่ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ
จังหวัด
ดูน้องจ๋านะคะ น้องจ๋าคนสวยเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นค่ะ
โอ้น้องจ๋าอยู่นั่นแหละค่ะ
น้องยายเห็นก็ได้ มันดีสุด
มาทำบุญไปน้ำกันเลยค่ะ
ใช้เอฟเฟกต์ด้วยเหรอนี่
เอาใส่เอฟเฟกต์เลยเอาสวยๆอ่ะน่ารักน่ารักด้วย love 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 อ่ะ